สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่างหลิวหาดใหญ่นะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า D-MAX นะฮะไอตัวนี้ตัวเป็นตัว โฟร์ วิน นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องนะครับ นะครับ มันขึ้น check four four wheel นะครับขึ้นไฟนี้ค้าง ก่อนหน้านี้หมามันไปกัด ปลั๊ก มอเตอร์ยิง ยิง four นะที่ท้ายเกียร์อันนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ายังมีไฟติดค้างอยู่ ยังมีไฟติดค้างอยู่เดี๋ยวเรามา ดูวิธีการลบไฟตัวนี้กันนะครับ อันนี้เราติดเครื่องอยู่นะครับ อันดับแรกเราดับเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็ เห็นไหมครับ เรามากดปุ่ม สามปุ่มเนี่ยค้างไว้ครับ ค้างไว้ แล้วก็เปิดสวิตช์เปิดกุญแจในตำแหน่งออนครับ เปิดในตำแหน่งออนนี้ประมาณ ยี่สิบห้าวินาทีนะครับ เรานับไปเลยหรือว่านับนับหนึ่งถึงสามสิบก็ได้ครับ เห็นไหมครับ พอถึงยี่สิบห้าหรือว่าสามสิบแล้ว ไฟเช็คจะหายไปนะครับ แล้วก็จะมีไฟโฟวินขึ้นไฟเครื่องขึ้นนะครับ นั้นเราก็ปล่อยครับ ปล่อย แล้วก็ ปิดสวิตช์กุญแจครับ แล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจครับ นะครับไฟหายไปแล้วเดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูครับ หายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปขับดูนะว่าไฟมัน จะเด้งขึ้นมาไหม ครับหลังจากที่เราลบไฟเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาลองเข้าเกียร์ดูนะครับ เดี๋ยวเราเข้าสี่ สี่ไฮก่อนนะครับ ไฟก็จะกระพริบนะครับ เดี๋ยวปิดประตูก่อนนะ ปิดเลย เรา เดี๋ยวเราลองเคลื่อนรถนิดนึงนะครับ เคลื่อนรถไปหน้า ก็คือเกียร์เข้าปกตินะครับ หลังจากเข้ามาแล้ว ต่อไปก็จะเป็นสี่โลนะครับ โล กดสี่ไฮออกก่อนนะครับแล้วก็ ใส่สี่โลนะครับ สี่โลเดี๋ยวเราต้องเลื่อนรถก่อนนะครับ แล้วก็จอดนิ่งนะครับ ใส่สี่โลครับ ครับ ต้องให้รถจอดนิ่งก่อนนะครับ นี่ก็คือเกียร์เข้าปกตินะครับ เอแล้วก็กด นี่เราปลดเป็น สอง เอช นะครับ ไฟมันจะกระพริบ ไฟกระพริบอย่างนี้ก็คือนี่นี่เรารถรถจอดนิ่งๆนะครับ รอนิดนึงครับหรือไม่ก็โยกรถนิดนึงครับ ก็ แสดงว่า ใช้งานได้ปกตินะครับ